มันมีบางอย่างเหมือนกันนะรับอามิสสินจ้างอะไรต่างๆที่จริงเนี้ยเนี่ยคือผู้บริหารผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำหรอกแต่มันจะมีอะไร มีเส้นมีสายมีนกเหมือนพูดง่ายๆมันมีนกต่อ ก็ไปติดต่อเนี่ยเฮ้ยมีตั้งสิบตำสิบคนถูกไหมมีตำแหน่งเดียวเนี่ยอยากได้ไหม อยากได้เนี่ยผมสนิทกับหัวหน้าคนนี้อะไรคนนี้เดี๋ยวผมจะ นำพาให้แต่คุณก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายบ้างเดี๋ยวคุณจะไปพบผู้ใหญ่มือเปล่าบางคงทำไม่ได้ มีอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วอย่างเงี้ยนะตรวจสอบได้ไหม ผมว่าหน้าวันนี้มันต้องสกัดกั้นคนพวกนี้ไม่ต้องไปสนับสนุนให้มันเติบโตไปเลยต้องบล็อกไว้หยุดไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าถ้าเขาทำไม่ดีทำผิดทำอะไรเขาจะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่เติบโต